อันดับนางเอกมีแต่คนรักไม่มีคนเกลียด นางเอกไร้คนเกลียด มีแต่คนรักเชิดชูอยู่เสมอ นอกจากจะมีชื่อเสียงที่โด่งดัง ก็ยังมีคนที่รักและวางตัวดีในวันนี้เราจะพา 8 ดาราสาวที่สวยไม่มีคนเกลียด นอกจากหน้าตาก็ที่สวยและนิสัยของพวกเขา พวกเธอก็ยังน่ารักไม่ แถมคือตัววางตัวดีและ มักจะไม่ค่อยมีข่าวลือเสียงเท่าไหร่ที่ตามไปดูกันดีกว่าจะมีใครบ้างทั้ง 7 อันดับ 7 ยุ้ยจิรัน ยุ้ยจิรัน นางเอกที่สู้ชีวิตในจอทีวีนอกจากชีวิตก่อนเข้าวงการบันเทิง ประกาศ ประหยัด ที่ปากประหยัดตื่นที่สุดโตมากับ ตายายและด้วยทั้ง ชีวิตที่ยากลำบาก ได้มีภูมิใจที่จึงทำให้ทุกวันนี้ ทุกอย่างให้ท่านมีความสุขอยู่สบาย ไม่ลำบาก